คำถามแรกนะคะคบกันมากี่ปีแล้วคะ
19 ปี
แล้วดำรู้จักอ้อนได้ยังไง
ก็คืออ้อนเนี่ย ตอนนั้นมันเปิดเทอมม.5
อือฮึ
วันแรกหรือ2 วันเนี่ย ผมก็จะมาเรียน แล้วก็มาเจออ้อนซึ่งเป็นเด็กเข้ามาใหม่ตอนม.5 พอเห็นแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้เด็กใหม่ มีความรู้สึกว่าชอบ
อ่าฮะ
แต่ว่าตัวเองก็ไม่กล้าจีบ
อาย
ก็คือแอบมองเขาเพราะว่าโดยนิสัยเป็นคนขี้อายอยู่แล้วครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
อ่ะคำถามที่สามนะคะครั้งแรกที่อ้อนเห็นดำรู้สึกยังไงบ้าง
ครั้งแรกที่เห็นดำ จริงๆแล้วคิดว่าเป็นเพื่อน เหมือนคนอื่นๆ คือไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรกับคนนี้ แต่ว่า คือ ครั้งแรกที่เจอเนี่ย คือคิดว่าเป็นเหมือนเพื่อนคนนึง ที่เราเข้ามาเรียนกรุงเทพครั้งแรกแล้วคือ โอเคเพื่อนคนนี้เนี่ยอาจจะแบบ คอยดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า คือจริงๆมากรุงเทพเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเรียนหนังสือ โดยที่ อยากมาด้วยตัวเอง คือที่มาเรียนที่เนี่ยมีเหตุผล หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้อ้อนเนี่ยได้มาเจอกับดำแล้วทำให้ทุกวันนี้ เราก็ยังมีกันและกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจะพูดถึงเรื่องราวของเรา ทั้งสองคนเนี่ย ทั้งวันก็คงพูดไม่หมด นะครับ ก็อยากให้ดู เหตุการณ์ ตั้งแต่วันนั้น อยากให้ย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ตั้งแต่วันนั้นมากกว่า
บวรมงคลเทคหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงเห็นเด็กมาใหม่ยังวะ ไหนวะคนไหนวะ
คนนี้เหรอ เฮ้ย คนกลางของกู กูจอง
คุณธนันพลไม่ฟังผมพูดเลย คำนี้แปลว่าอะไร ไหนลองแปลดิ
Only you
เธอคือนางฟ้า
can make
ไม่สนใจครูเลยใช่ไหม เราออกไปยืนหน้าห้อง
เล่นแบบมึงเนี่ยดังว่าวาย
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ
เฮ้ยที่รักกู
บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ จริงก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าเธอต้องเสียใจ หากเธอรับไม่ได้ เธอคงไม่ยอมให้อภัยกับคำนั้นอึดอัดเหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ข้างใน อึดอัดหัวใจแต่ก็กลัวว่าจะพูดไป กลัวว่าเธอต้องเสียใจ เธอบอกตอนนี้ไม่รู้เธอเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป มองกันให้ดีเธอก็คงรู้ ในความห่วงใยฉันมีอะไร ซ่อนอยู่ ที่ยังไม่รู้คือเธอนั้นคิดอย่างไร มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็น ความจริงที่เป็น
ขอบคุณครับ
พี่ครับเดี๋ยวก่อนครับพี่จะกล่าวอะไรกับแฟนพี่สักนิดนึงไหม สักหน่อยฮะ ถ่ายไว้ ต้องพูดแล้วฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอบคุณที่ให้โอกาสนะครับขอบคุณ ที่เราฟังบทเพลงนี้นะขอบคุณ สิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมครับ
โอ้โหสุดยอด
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอให้มีความสุขนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม มาถึงโต๊ะวันเกิดกันบ้างนะครับที่ได้นำขึ้นมานะครับ
เพื่อนๆรู้สึกไงบ้างกับดัมกับอ้อนได้แต่งงานกันแล้ว
ก็จริงๆรู้จักมาก็เกือบ20 ปีนะก็ลุ้นกับคู่เขามานานเหมือนกันนะ แต่เพิ่งจะลงเอยกันได้ก็ดีใจกับเพื่อนด้วยที่เขารักกันได้แบบยาวนานมากน่าชื่นใจ
ดีใจดีใจด้วยดีใจกับเพื่อน
จริงเลยอ่ะ นึกว่าจะขายไม่ออกแล้ว
โอเคครับ เพื่อนๆรู้สึกไงบ้างกับดัมกับอ้อนได้แต่งงานกันแล้ว
ดีใจครับ ดีใจด้วย ก็ ขอให้ชีวิตคู่ประสบความสำเร็จและเสร็จพร้อมกัน
สุดยอดเจ๋งมาก
รู้สึกไงบ้างกับเพื่อนๆสองคนที่ได้แต่งงานกันแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงแต่งครั้งเดียวพอนะ กูเหนื่อย
ยินดีด้วยยินดีด้วยมีวันนี้สักทีคบกันมานานแล้ว
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ก็ไม้เท้ากระบองไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะ
อย่าลืมนะ
มีลูกไวๆตาม
มีลูกไวๆมีหลานไวๆมาให้พวกเราอุ้มนะ โอเคครับผม
โอเค
คำนั้นเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป